ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวนำกันทุกหน มาจากไทบ้านเดียวกัน
โอ้ ส่งไหม
เป็นไหน วัยรุ่นบ่
ไม่ยังล่ะ
อย่างนี้
มาแล้ว ปาด แมวล่ะ ขึ้นใส่ส่งงานแท้
เอ๊ะคือมากวนพอดีแต่นี่ไหม
บอสส่ง
นะ
ใส่ส่งไล่คนตัวเองเนี่ย
ไม่ได้อยู่ ให้รอจนเธอผู้แน่เด้อว่าเจ้าลา สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจ บ่ ลา หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้า ว่า อายฮักเจ้าเบิด หัวใจ สิขอตามเจ้าแฟนแฟนเอาแฟนไอสิเป็นไห้โตน้องสิว่าจังไดสิตกลงปลงใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิต ของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหั
เอาละครับพี่น้อง
วใจ
เฮ้ยอะไรกินอะไร
ฝ่าเพิ่นส่งมาให้พอนี่ละน้อที่ไอ้ฮักแหงบ่ปานสวรรค์ปั้นแต่งให้เฮาเกิดมาพบชาติอยากเอิ้นจะว่าที่รักไม่ได้กัดบ่ทันได้เป็นแฟนกันใจแน่ก็มักอายนั้นจักสิฮอดน้องบ่น้อแม่เธอ
Thank you
สร้างคนไหลเนี่ย
ว้ายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยสุดยอดเลยอ่ะ
อย่าให้ติดต่ออายเด้อใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้าสิห้องหัวใจของสาวกันบ่มีไผอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจเฮามีเฮาหาเรืออย่าให้อายรอจนเธอโอ้ได้เด้อว่าเจ้าลา เจ้าเบิดหัวใจ
เอาวอแฟน แล้วพี่วัด
ใส่เบิ้งดูคิ้วอ่ะ
พี่วัดว่า
เอากัน
เอาวอแฟนคือเป็นไห้
ใส่
เอาว่าเนี่ยพูดเนี่ยอยาก
เขียนคิ้วงามอยู่ตัวนี้ไหม
ได้บ่แฟน
อยากได้แล้วเนาะ
อยู่ข้างกำแพงนั้นสี่คนเมาว่าท่านลุกได้อยู่
<laughs> เออมันบ่คือในจอไหม
บอยอยากได้ผู้นี้แหม่
เบิ้งอยู่ในจอมันเป็นจังไหนบุ
ผู้ใด
นี่
มันเป็นหน้ากลมๆแบบ
เอาผู้ใด
คิ้ว <laughs> จังไหนบุ
วัดนี่นะ
อยากได้ผู้ไหนใหญ่ๆนี่
โอ้
แม่น
เอาเปิดไม่ได้กูหรอวะ
อยากได้ไผก็ว่า
อยากได้พี่วัดเลยไหม
เอาไปให้หยัง
เอาเล่าผู้หนาใหญ่ดีคือจะลูกได้ลูกหนาใหญ่ดี
อะไร โอ้ยเพิ่นเขียนแซวเขียนคิ้วเพิ่น
บ่มักจังซั่นติ
บอกว่า
ไล่สดเขียนคิ้วแต่งหน้ามานะ
ผู้นี้ดี
ก็เลยว่าเออก็เขียนงามอยู่
รับบรรดาแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ เอาลงไปยังบ้านเนี่ย มึงเคยมาแม่สิไม่แห้งหรอมึงถืออยู่นี่นะ
ฝาก VIP ด้วยนะคะ
ถ้ากูกันชีวิตหัวรอด
เออลืม
แอบ
ว่าได้เอามาให้เส้นให้จักเทื่อหมวกไป
เสียงเก้าอี้กันบาดไหม
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้
เจ้าเสียงหลายคนม่วนดีนะ
สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ
มาแล้วครับ
บ่เห็น ตารอและขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้อายลองลองผู้สาวปากมาคนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคทั้งน้ำตาน้องได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งมองหา น้องตั้งตารอและขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้อายลองลองผู้สาวปากมาคนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคทั้งน้ำตาน้องได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งมองหา ไอ้บอกมาว่าตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาว่าตั้งใจมาหลอกไม่อยากมาบอกให้น้องคอยตั้งตาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องตาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องตาบอกมาจอยบอกคนใสไอ้ถูกบังไฟแต่ไม่มีความลาคอยเพชรน้ำตาหน้าเส้นบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ให้แม่ โท ขอบคุณค่ะ
น้องอ๋อม
ขอบคุณจาก
เอาเลยลืมไปเลยเพลงลิขสิทธิ์
แอม นมา แสงทองเพชรมันเพชรบ้านแพง
ขายยาวเลย
จ้ะ
นะครับ แก้วมานี่
เออ
มันพักกันเหลียวพวกอย่างกันเลยนี่
ไม่ยัง
ตัวเหลียวพวกอย่างเฮ้ย
เอ อ
ยังเลย เฮาเบิ่งอยู่นี่แหละว่าเฮาจะไปยกอยู่หน้าจากหลังเสร็จแล้ว
เป็นยังไง
ว้า
อยู่ทั้งคุณมีก๋วยเตี๋ยวกินบ้าง
ครับผมช่อง
ครับผม
สำหรับช่วงนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องสวัสดีคร
เอาข้าวเหนียวเขาก็จะลงมากินอะไรยี่ปอมไม่มีผู้ใดขายขึ้นเรื่องกันดอก
ับอีลาซาวเซกไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับ
เฮ้ย มาพากันไปอยู่สูงไปเยี่ยวหย่อน
ยอผู้หญิง
เดี๋ยวฟังเขาบอกว่า
อาจารย์วัดว่าอะไรฮะ
ยอผู้หญิงนอนเนน9474ครับเลื่อนรถด้วย
ยอผู้หญิงนอนเนน9474นะครับรถของท่านขวางนะครับขยับรถให้ด้วย
ไปขยับรถด้วยนะครับเขาจะ
วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นทางการนิดหนึ่งนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป ขออนุญาตรบกวน
แอบไปน้ำเขา
อาคารสถานที่รอบๆสักครึ่งคืนนะครับเราขอความเมตตาจากท่านนะครับวันนี้
ครับ
ซุ้มเสียงอาจจะรบกวนในการหลับการนอนการพักผ่อนของท่านในการทำงาน
ครับผมสำหรับที่นี้ฝากไว้สำหรับครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
เราก็ขออนุญาตทำมาหากินสักครึ่งคืน
จ้ะ
นะครับและงานวันนี้อยาก
ใช้